ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนะคือ Green Sparkly Star Kyber นะผมหรือว่า Valkyrie สีเขียวรูปดาวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Y Hack นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ารอบนี้เขาให้ on กี่ชั่วโมงนะ พอรอบก่อนๆเนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเพื่อน ผมขออนุญาตดูบอร์ดนี้ถึงนะครับอ่าครั้งนี้เขาให้เรา on เวลาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ นาทีนะเพื่อนหรือว่า สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้จบและอยากได้ของชิ้นนี้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมรีบเข้ามา on เวลากันนะครับเพื่อนแล้วก็สำหรับใครที่ยืน on เวลานะเพื่อนระวังตัวหลุดด้วยนะครับผมใครที่แบบตื่นขึ้นมา on กลางดึกอย่างเงี้ยครับปล่อยตัวไว้ระวังเพลินนะเพื่อนระวังตัวหลุดออกจาก map กันด้วยนะครับผมเพราะผมเคย on ไว้แล้วมันหลุดนะ ถ้าให้ดีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีเข้ามาดูครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนก็เป็น อี พี สั้นๆนะครับผมซึ่งใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมและถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปของใหม่ๆเนี่ยยังไงก็ลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพราะคืนนี้ของฟรีมาเยอะนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่ชุมชนนะครับผมซึ่งใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า ไปละจุ๊บๆ